สวัสดีค่ะ ช่องครูลี เจ โอ วัน Official นะคะ วันนี้พาพี่น้องมาเบิง หาดทราย <laughs> หาด อ่าอำเภอศรีขอรภูมินะคะ สมคำล่ำลือไหม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะคะ สภาพบรรยากาศนะคะ อ่างอ่าง น้ำพอกนะคะ บรรยากาศนี้เขาเรียกว่าอะไร นะคะ ที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะ เราก็ถ่ายทำคลิปไปนะคะ นี่ก็เป็นแม่ค้า เขาเรียกว่าอะไรนะคะที่นี่ ทะเลแหวกใช่ไหมคะ ทะเลแหวกของอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ อ่าทะเลแหวกของอำเภอศรีขอรภูมิ ช่องครูลี เจ โอ วัน Official นะคะ วันนี้พาพี่น้องมาชม ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เพิ่งจะถึงสีขอนะคะ เราก็เลาะเลาะชมบรรยากาศเนาะ พาไปชมทะเลแหวก ทะเลแหวกน้ำจืดนะคะ ทะเลแหวกน้ำจืดนะคะ พาพี่น้องไปชม บรรยากาศทะเลแหวกน้ำจืดนะคะ เช่าร่มสั่งอาหารได้ มีเสื้อร่มชูชีพด้วยนะคะ โอ้โห ตอนเย็นคงจะคนเยอะนะคะ อ่า นี่ก็เป็นร้านขายของก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ อ่า มี เสื้อชูชีพให้นะคะ ให้เช่า อ่า ตัวละยี่สิบบาทค่ะ นะคะ ห่วงยางนะคะ เสื้อผ้ามีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ โอ้สุดยอด
เอาห่วงยางแถมตัวหนึ่งร้อยเดียวก็พอแล้ว
โอ้
หรือเล่น
ห่วงยางเช่าห่วงเท่าไหร่คะนี่
ไม่ห่วง
เท่าไหร่นะ โอ้ โอ้ อันใหญ่สามสิบ โอ้ สุดยอด นะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าเป็นทะเลแหวกจริงไหม อืม นี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เต็นท์กองอำนวยการ อู้ ของขายเยอะแยะเลย นู่นเดินไปถึงสุดลูกหูลูกตา ป๊าดพี่น้อง อืม สุดยอดเลย
เอ๊ะห่วงยางก่อนเด็กไว้รุ่น
เป็นไงกิจการดีไหมนี่
อยู่ร้าน
ฮะ กิจการดีไหมนี่
โอ้ยเงียบเหงาอยู่งี้แหละ
โอ้ เดี๋ยวสงกรานต์ก็ไม่เหงาแล้ว
เนี่ยได้คนละตัวก็ถ้าได้สามตัวก็แบ่งคนละ เอาแค่ซื้อปลาทูกินกัน
โอ้ยเป็นตาที่โตนเนาะว้าวเนาะเป็นตาเลือดโตนค่ะ
เอาพูดเรื่องจริง
เลย
บางทีจากที่ใหม่ๆอุ้มๆเคยได้เป็นพันสองพันเดี๋ยวนี้ สองร้อยขอให้ได้เฮ้ย
โอ้จ้าจ้า มันไม่เหมือนเดิมเนาะ
จ้ะ
จ้าไม่เหมือนเดิมเนาะ
เนี่ยก็ดูสิเงียบเหงาเขาบอกไปบ้านไผ่ตรงไหนอะรู้น้องไผ่อยู่ที่ไหนเขาบอกไปกัน
ใช่ใช่ หนองไผ่อยู่ด้านไหนฮะ
ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้เขาบอกไปนู่นกันหมดเลย
เหรอ ที่ไหนอำเภออะไร
อำเภอศรีขอนี่แหละที่ของของประเทศหรือของอะไรตรงนู้น
จะไป
ก็นี่เขามีแพเขาไปดูมาแล้ว
<laughs> เขาบอกว่าไม่มีเอออะ
เอาไปแย่กันเล่น
นี่เขาเรียกว่าทะเลแหวกใช่ไหมยาย
อันนี้ทะเลแหวกค่ะ
อ๋อทะเลแหวกที่อูที่เขาลงไปใน เฟซบุ๊ก สวยมากแต่พอมาจริงมันไม่ใช่
เพราะว่ามันขุ่นแล้วไง
มันขุ่นแล้วใช่ไหมคะโอ้
จ้า ข้างล่างอะสวยเป็นทะเล
ทะเลแหวกทะเลแหวก
หน่อยเป็นปะการังแหละ
โอ้สวยสวยสวยป่านนี้เหรอเนาะ
จ้า
สวยขนาดนี้แหละจะมีอีกไหม นี่ค่ะเขาเรียกว่าทะเลแหวกศรีขอรภูมิ นะคะ เมื่อก่อนคนเยอะนะคะตอนนี้คนน้อยลง นะคะแต่เย็นคนจะเยอะมากเด็กๆก็มาเล่นน้ำนะคะ เรียกว่าทะเลแหวกนะคะ มีที่ให้นั่ง ให้เช่าร่มเช่าเต็นท์นะคะ โอ้ขอทานเนาะ นู่นนู่นไปดูสิ ว่าจะแหวกจริงไหม ทะเลแหวกจะแหวกจริงไหม น้ำเยอะไหมนะ น้ำเยอะไหม ไปชมกันนะคะ มีให้เช่านะคะตรงนี้ถ้ามานั่งตรงนี้ต้องเช่านะคะ ไม่มีฟรีนะคะคิดค่าเช่าเท่าไหร่เด้อ โอ้ตอนนี้มีเบอร์โทรศัพท์หนึ่งร้อยบาทนะคะมีผ้ามีอะไรให้เสร็จค่ะ ว้าวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยออนซ่อนออนซ่อน เอาเดินไปชมทะเลแหวกของศรีขอรภูมิ เดี๋ยวจะได้ไปลงคลิปให้พี่น้องได้ชมนะคะ นี่มามีความสุขนะคะแฮปปี้กันนะคะ มีร่มให้เช่าทุกอย่างให้เช่าหมดนะคะ ทะเลแหวกจริงไหมนะคะดูสวยไหมคะ เหมือนทะเลแหวกเหมือนทะเล <laughs> นี่ค่ะ เอออยู่ในร่มโอ้สีฟ้า สดใสสวยงาม อ่าอ่า ตอนนี้ก็หุบไว้นะคะตอนเย็นก็จะมีคนเข้ามานะคะตอนตอนเย็นคนจะมาเยอะนะคะ ทะเลแหวก มีเสื่อปูมีเต็นท์ให้กาง โอ้มี มีบานาน่าโบ๊ทด้วยค่ะ เสื้อสำหรับที่เราเล่นนี่ก็ตัวละยี่สิบบาทนะคะ ให้ บรรยากาศดี นั่งเล่นทั้งวันได้เลยนะคะ ถ้านั่งปุ๊บเสียเงินนะคะ สวยไหมเอ่ยนะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นตอนพักเที่ยง จะสิบเอ็ดโมงนะคะ ถ้าตอนเย็นนี่คนเยอะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ เยอะมากนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากนี่จะนั่งบานาน่าโบ๊ทแล้วไปชมกันค่ะ ตอนเย็นคนคงเยอะเนาะ ฮะ กลางวันนี่ไม่ค่อยเยอะมันร้อนแดด ตัวดำปิดปีแล้วเนาะ ข้ามไปถึงนู่นได้ไหมคะนี่ โอ้สีฟ้าจริงๆ
เอาน้องจะเล่นอย่าว่ามันมันบ่เล่นดอกนั่นมันยาก มันยากมันยาก
อืมนี่ค่ะ จะดูบานาน่าโบ๊ท <laughs> โอ้ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย อ่ะขึ้นลูกขึ้น <laughs>
โอ้โหปอวิ่งถึงนี่นะ
เมื่อก่อนทำไมมันเยอะอะไรคน ตอนนี้คนน้อยเนาะ ฮะเพราะอะไรอ่ะ
มันน้อย
เพราะว่ามันร้อน มีที่ไหนอีกจากที่เล่นน้ำนี่มีที่ไหนอีกไหม
มัน ในวันก่อนเขาเลือกทหารขัดทหาร
ฮะ
วันก่อนเขาขัดทหาร
เขาอะไรนะ
เขาขัดทหารอยู่ในภูเขา
โอ้เขาคัดทหาร โอ้เขาคัดเลือกทหาร อ๋อมีหน้าล่ะนี่น่าโอ้น่าสนุกจังเลย ป๊าดค่ะพี่น้องค่ะ เอาลากแล้วสปีดโบ๊ทไปแล้ว โอ้ไม่ต้องไปถึงบางแสนเลยอู้ความสุขอยู่ที่ตัวเรา ปาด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 อู้ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้าวมวนมวนมวนลูกลามวนมวนน้ำกันเนอะคุณไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่าสปีดโบ๊ทพาไปเที่ยวแล้ว เออ มันลึกไหมน้ำนี่ลึกไหม
ไม่ลึกหรอก
คะ
นี่แค่นี้
โอ้ไม่กล้าเล่นหรอกกลัว <laughs> ต้องมีห่วงยาง โอ้ดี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  ได้ที่เที่ยวแห่งใหม่ละ
สมใจละบาดนี้
ไปละไปละเดี๋ยวเขาเอาไปเทที่ไหนเนาะ
อยากขึ้น
ไปไม่ได้แต่เทแล้ว
เออจ้าโดนๆมันไม่ทีนึง อันนี้ไปไปเขื่อนผู้สิงห์กับบ่หาร
ว้า ว
อยู่เขื่อนผู้สิงห์นี่แหละ
ว้ายลูกเอ้ยเก่งมากเลยว่ายน้ำเป็น อายุขนาดนี้ว่ายน้ำไม่เป็นเด้อ <laughs> เก่งจังเลยลูกเอ้ยเก่งจังเลย
ได้
เก่งมากๆเลย
ว่าก่อยนะคะเพื่อนอยู่
โอ้สวยมากสวยมากค่ะ
อนุบาล
นี่ขนาดแสงแดดตอนเที่ยงนะโอ้เขาเอาพาไปไกลขนาดนั้นเหรอ
แต่ดีว่าคนได้บ่แข็ง แต่ว่าอยู่นี่มันก็อันนี้อยู่
ไกลค่ะรอบหนึ่งก็ไกล
รอบเลยใช่ไหมฮะ
คุ้มค่ะ เอาให้คุ้มเลย
เอาให้คุ้มเลยใช่ไหม
ใช่คนละห้าสิบบาท
ปวดแก้วนะ
โอ้คุ้ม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 งานนี้คุ้ม แหมสนุกนะเนี่ย ถ้าไม่คิดว่าแก่ก็จะไปเล่นกับเขามั่งละนี่
สมใจละบัดนี้ โอ้ไม่ต้องคิดว่าแก่เล่นมาเล่นได้หมดค่ะ ไม่ต้องมาแก่
<laughs> เออยังไงก็ไปชมคลิปให้หน่อยนะเนี่ยช่อง YouTube นะนี่มาทำคลิป เลาะไปว่าจะไปปราสาทพนมรุ้ง
จะบอกช่องแน่เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่ง
ช่องครูลี เจ โอ วัน ค่ะเอา bye bye มาสู้ๆหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาเลย นี่นี่ค่ะ ทุกคนเลย เป็นลูกศิษย์พ่อบอสโจ ว่าจะไปดูอุ๋งอิงที่สระบุรี
อย่าเอาเอาขึ้นนอกขึ้น
โอ้สุดยอดสุดยอด มาเที่ยวหนึ่งมาผิดนู่นอ้อมไปนู่นนู่น รอบนี้พ่อบ้านจัดให้เต็มเต็มเลยสมกับอยากมา แต่ว่านู่นแดดมันร้อนไม่ไหว
เพื่อพูด
แต่ว่าดูใน เฟซบุ๊ก เนาะ
สมใจว่ามานี่
มันสวยมากเลยนะ น้ำมันใสเป็นสีฟ้าเลย
แต่ว่าเห็นในโทรศัพท์ก็ใสปิ้งเด้
นะ
เฮ้ยมาหาจุดเลย
เออ
เออ
แล้วเขาจะเปงออกเขาจะเสียนี่หลังสงกรานต์เขาจะสิพูดออกหมดเลย
ปกติมันหล่นหล่นขึ้นมาครับมันล้นขึ้นมาล้นขึ้นมาทีนี้เขา
เหรอฮะ อ๋อ
น่าจะปล่อยออก
โอ้จ้าจ้าจ้าโอ
ทีมันจะล้นขึ้นมาเนี่ยแหละ
้นี่ความรู้ใหม่ สุดยอดสุดยอด นู่นเอาให้คุ้มค่าเลยห้าสิบบาทเอาให้คุ้มค่ากว่าจะมีเงินห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะเดี๋ยวกลับด้าน
โอ้ยอันนี้อยู่แต่ว่ามัน
นะคะ
หน้ามันก็เป็นตะเหลนนี่ดอกแต่ว่าขวดแก้วมันหลาย
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะทะเลแหวกที่ศีขรภูมินะคะมีโอกาสมาท่องเที่ยวนะคะวันหยุดวันพักผ่อนหรือสงกรานต์ก็ได้นะคะ happy เลยถ้ามาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมช่องครูลี เจ โอ วัน ค่ะสวัสดีค่ะ